เนาะ
อันอันนี้มันเป็นไก่บ้านไข่ไก่บ้านมันลักษณะกลมมากเลยค่ะ
อืม
มัน
อ๋อ
กลม
นูนนิดเดียวมันมันบ่คือไก่ที่เพิ่นเลี้ยงออกมาแมันบ่ค่ะ มันจะกลมๆสวยงามอะค่ะ
ค่ะ มันก็เป็นนั่นเห็นไหมกลมๆมันก็ต้องเป็นศูนย์
สามตัวนี่เก้าสองศูนย์เหรอคะเก้าสอง
ค่ะ เก้าสองศูนย์ถ้าสามตัวเก้าสองศูนย์ถ้าสองตัวคือฟันโดนเก้าสอง
กลมกลม
มา
เก้าสองที่ศาลแม่ฮันนี่ว่าอะไรนะครับ ที่ ท่านจะกินอะไรนะ
ฟักทองสังขยาค่ะ
อ๋ออะไรนะฟักทอง
ฟักทองสังขยา เอามาให้แม่ด้วยเด้อว่าซั่นว่า
ว่างี้เลย แม่ฮันนี่เลยก็ไปเข้าฝัน
ค่ะ
อ๋อเข้าฝันแล้วก็ให้เลขด้วย ที่
ก็คือคืนก่อนที่เลขจะออกอะค่ะคืน
จ้ะ ได้ได้เยอะมาก ได้หลายแสน
ก็พอได้อยู่ค่ะ
สองแสน
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ยิน ได้ยินว่าโชคหมานแล้วก็ฝันดีพร้อมแม่นบ่ค่ะ
ฝัน
แม่นค่ะก่อนหน้านั้นประมาณวันที่สิบค่ะ ไปไปศาลแม่ฮันนี่เพิ่น
ค่ะ
ค่ะก็ไปก็ไปไปไปอธิษฐานไปขอก็ไปจับลูกปิงปอง
ค่ะ
จับออกมาก็ได้ศูนย์ตัวสองคือเจ็ดตัวสามคือสามศูนย์
จ้ะ
สูตร
เจ็ดสาม
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสาม
ค่ะ ก็เลยไปนั่นละเลาะซื้อ
เราซื้อ
ลอตเตอรี่ค่ะ
แต่หยิบลอตเตอรี่ก็ได้เลขท้ายสอง
แม่นค่ะ ค่ะ
บน
ตัวเจ็ดสามเนาะ
ค่ะ
บนล่างอีกเนาะ
หมดละ
แล้วก็ได้สองเด้ง
ค่ะ ค่ะก่อนก่อนคืนจะออกนี่ก็ฝันว่าเพิ่นไปหา ฝันเห็นศาลสีแดงเพิ่นแล้วก็เพิ่
ครับ
ค่ะ
นยืนอยู่ยืนอยู่ข้างศาลหน้าผมหน้าม้าค่ะ ผม
ค่ะ
สั้นๆ
จ้ะ
แล้วก็เพิ่นก็มาบอกว่าถ้าไปหาแม่เที่ยวหน้าเอาอั่นฟักทองสังขยาไปให้แม่แหน่เด้อว่าซั่นแม่อยาก
อืม
อ๋อ
กินว่าซั่น
อ๋อ
ค่ะ
เพิ่นบอกเลย
แม่นค่ะ ฟักทองสังขยาที่เคยทำถวายปู่เวสเป็นลูกใหญ่ๆอะค่ะแล้วก็ค่ะเอาเอาไปเป็นลูกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เพิ่นอยากได้แบบนั้น
จับปิงปองก็ได้เจ็ดสาม
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสาม
ใช่ค่ะศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
อ๋อ
คืนก่อนที่เลขจะออกคืนนึงอะค่ะ เช้ามาเลขออก
อืมเพิ่นไปที่บ้านเลยบอก
ค่ะ
ไปที่บ้านเลยค่ะ
ไปเข้าฝัน
แต่งตัวแบบไหนเนาะเพิ่นแต่งตัว
ค่ะ เหมือนชุดชุดสีน้ำเงินที่ที่อยู่ในศาลเลยค่ะ
ที่เราเห็นน่ะเนาะ
ชุดสีน้ำเงินอืม
ใช่ค่ะชุดชุดสีน้ำเงิน ผมหน้าม้า ผมสั้นๆน่ะ
ค่ะ
มันก็ไปยืนข้างศาลก็บอกมาค่ะ
อืม ครับ
งวดที่แล้วได้สองตัวเลยแบบนี้
ค่ะ
ได้สองตัวเจ็ดสามสามเจ็ด
ค่ะเจ็ดสามค่ะ ไปซื้อ
เข้าเจ็ดสาม
ค่ะ
ก็ได้ลอตเตอรี่
ได้เป็นหลักแสนเนาะ
แล้วปูได้เป็นเกือบสองแสนแล้วมาไม่ใช่สองแสน
เนาะ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นี่กี่ใบคะ
ก็ก็พอพอได้ไปได้มาเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อพอได้เดินสะเดิน
แสดงว่าได้เยอะอยู่เนาะ
ใช่
เติม
พี่น้อง
ค่ะเดิน
น้ำมัน
เนาะ
สายค่ะเติมน้ำมันค่ะทำบุญซื้อของไปถวายเพิ่นเนี่ยแหละ
ทำบุญเนาะจ้ะ
มามาที่หลังเนาะค่ะอยากถามไหม มาทีหลังขอ
ทำทำ
พระ
อนุญาตทวนทวนให้ฟังใหม่ค่ะ
แม่จะไปแก้บนเพิ่นมือใดครับเนี่ย
ก็ก็ก็ยังบ่บ่บ่มั่นใจค่ะไปมื้อใดแต่ว่าน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกอะประมาณสองวันเนี้ยแหละค่ะ
ครับ
อันนี้
อืม
อ๋อประมาณนี้
คือคือฝันใช่ไหมคะ
แม่
ฝัน
เมื่อกี้
แม่แม่นี่ไปเข้าฝันอ่ะ
ใช่ค่ะแม่อันนี้ไปเข้าฝันก่อนก่อนหวยออก
ก่อนหวยออกเจ็ดสามนะบอก
ใช่ค่ะเช้ามาก็
ถูก
หวยออกใช่ค่ะ
ถูกหวยเลย
คือก่อนหน้านั้นก็ไปหาศาลเจ้าแม่อะค่ะ แม่ฮันนี่ก็ไปไปไปขอแล้วก็ไปจับลูกปิงปอง
ค่ะ ค่ะ
จับตัวแรกได้สามได้ศูนย์
ค่ะ
ลูกที่สองได้ได้เจ็ดลูกที่สามคือได้สามก็คือศูนย์เจ็ดสาม
ได้เจ็ดสามตรงๆเลยเนาะค่ะ
อืม โอ้ย
ใช่ค่ะ
เนาะ
แต่เป็ดเจ็ดสามเนาะ
นะคะ
ใช่
วันนั้นวันนั้นจับกี่คนคะวันนั้นจับกี่คนคะปู่จับไหม
แปดเจ็ดสามนะ ปูปูจับค่ะ ปูจับ ปูก็จับค่ะ
ปูจับได้เลขอะไร
ปูจับได้ศูนย์ศูนย์สาม
อ๋อ
ลูกสาวก็ศูนย์สาม
อ๋
อ๋อ แม่จับได้ศูนย์เจ็ดสามตรง
เจ็ดสามใช่
อ๋อ
ตรง
ค่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าศูนย์สามนี่จะพากันได้เยอะ
อืม
แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าเจ็ดสามมันได้สองเด้ง
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ได้หลายคือเก่า
หลายๆก็
คือเก่านะคะท่านผู้ชม
เพิ่นเพิ่นพูดภาษาลาวหรือภาษาอะไรแล้วแม่ไปนะ
ค่ะ ภาษาภาษาอีสานเนี่ยค่ะ
เพิ่นเว้าอีสานเลยบ่ค่ะโอ้ไปเพิ่นว่าจังได
แม่นค่ะบอกอีสานว่ามาหาแม่เที่ยว
อืม
เนาะ
หน้าเอา
พอเสียงเสียงเพิ่นเว้าจังไดแม่
เพิ่นว่าจังไดแหน่ไปแล้วเพิ่นว่าจั่งใด
มาหาแม่เที่ยวหน้าแม่อยากได้ฟักทองสังขยาลูกหนึ่งมาให้แม่ในอยเด้อ
โอ้ย
โอ้ขนลุกพี่น้องแอดมิน
ค่ะ
อือหือ
ขนลุกเลย
ก็จะนำไปตามที่เพิ่นขอนะเพราะว่าเราก็ได้เราเข้าไปขอเพิ่นแล้วก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถือว่า
แม่นค่ะ
ถือว่า ได้สมปรารถนาเนาะจ้ะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าเจ็ดสามก็ได้ตรงๆ
ได้ตรงๆค่ะก็จะมีหลายกว่าฟักทองสังขยาอยู่นั่นแหละเนาะ
กสิมีให้ให้แม่เพิ่มไปอีกแต่ว่า
แม่นค่ะมีข้าวมี
จ้ะ
ส้มตำมีไก่ย่างของถวายเพิ่นเพิ่นก็
ใช่ใช่ใช่
คือจะให้เยอะกว่าที่แม่ขอ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เอ๊ะอันไปเมื่อใดเนาะค่ะ
ประมาณวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ยแหละค่ะ
แอดแอดมินก็อยากไปนํอยู่เนาะเพื่อมีโอกาสนะคะเนาะ
แต่แต่ปูบ่แต่ว่าปูผาแดงเพิ่นเพิ่นอาจจะบ่ทันคุยกันปูผาแดงว่าน่าจะประมาณ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะ
ยี่สิบแปดอยู่
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
โทรหาปู่อีกทีหนึ่งเรามี
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
เบอร์ปู่แล้ว
ยังไม่ฟันธงนะครับ
แต่เดี๋ยวปูก็น่าสิสิประสานมาทางทีมงาน
ค่ะ
แต่ว่ามันก็แล้วแต่เวลาเนาะ
ค่ะ
บางคนอาจจะไอ้ทางปูอาจจะบ่ว่าง แล้วทางแอดมินอาจจะไม่ว่าง แต่ว่า
อาจจะไม่ตรงกัน
จ้ะ
เวลาไม่ตรงกัน
แต่ว่างวดที่ผ่านมาน่าเสียดาย เดินทางไปถึงวันที่สิบทางทีมงานเดินไปถึงวันที่สิบเอ็ดแค่วัน
คาดกันวันเดียว ค่ะ
อืม
เดียว
คาดกันวันเดียว
มามือเดียวเนาะเสียดาย
ค่ะ
ก็บ่เป็นหยังจ้ะงวดนี้เพิ่นอาจจะให้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
แต่งวดนี้ยังไม่ฝันบ้างเลยบอกงวดนี้ฝันบ้างยังครับ
วันนี้ก็ฝันฝันบ้างค่ะ แต่ว่า
ฝันว่าจังไหนเนาะค่ะ
เยอะเยอะ เลย
ครับ
ฝันว่าจังไหน
ได้ครับเราเบื้องต้นก่อน
ให้ให้มันเนี่ยมั่นใจก่อนค่ะ เดี๋ยวไปศาลแม่ก่อนเป็นก่อน
กับ บอกบอกสู่ฟังก่อนได้บ่ค่ะเดี๋ยวให้
นิดหน่อยเดี๋ยวบอกฝันว่าจังไหนครับเพื่อ
แม่น
แนวทางนิดนึง
เออ
ฝันได้เลขไหมหรือว่าฝันมาหาเฉยๆหรือยังไงคะ
ฝันฝันได้เลขเลยค่ะ
โอ้
ฝันในเลขแล้ว
เล่าให้ฟังแหน่ค่ะ FC
กับ บอกสู่ฟังแหน่แต่ว่าเราค่อยไปไปแบบสร้างความมั่นใจที่
จิตใจรอคอย
ใช
ศาลแม่ฮันนี่อันนี้คือเล่าเล่าตามความฝันก็ยังบ่
่ค่ะ อ๋อ
แล้วค่อยไปย้ำตัวเลขที่ศาลอีกทีหนึ่งเนาะ
มั่นใจเนาะค่ะเพราะว่า ค่ะ
ค่ะ
FC เขามาฟังแล้ว
เดี๋ยวไปบอก มือนั่นดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
บอกตัวนี้เลยบอกครับ
บอกบอกตอนนี้เลยล่ะค่ะ
วันนี้ได้ไหม ไม่ถ้าถ้าถ้าทิ้งคลิปไปนี่ FC อยากรู้ว่าฝันแล้วได้ตัวไหน
อยากรู้นะ
เพราะว่าถ้าเกิดแอดมินไป
แม่นจ้ะ
จ้ะ
ไม่ทัน
มันคาใจ
ถึกจ้าแน่ๆเลยที่เฮา
อืม
ไอ้งวดต้นออกแปดศูนย์นาะคะเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าได้เก็บไข่เป็ดนั้นก็ได้
ค่ะ
ก็ซื้อเลยแปดศูนย์ไข่ไก่เป็ดกับไข่เป็ดเนี่ย กับเห็ดละโงก
ค่ะ
อืม
แต่ที่ละโงกเราไปเลือกเก็บไข่เป็ด
จ้ะ
ครับ
ใช้ถุง
ค่ะ
ก็เลยไปซื้อแปดศูนย์ตอนนั้น
จ้ะ
อืม
ก็ได้แปดศูนย์ มามามาเจ็ดเจ็ดเนี่ยก็ช่วง
หนึ่งเจ็ดนะคะ
ช่วงช่วงหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ ก็ฝันว่าปู่ให้กุญแจกุญแจสีแดงมาลูกหนึ่ง
อืม
ตู้ใดจ้า
ก็ซื้อเจหนึ่งโบลูค่ะ เพราะว่านับถือองค์หลายองค์มาก
อืม
อ๋อ
คือเพิ่นศรัทธา
แต่รู้ว่าเป็น
ใช่
นับถือ
ปู่
อ๋อครับ
ค่ะใช่ รอบที่แล้วก็ฝันว่าที่ออกเจ็ดสามอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันไปตรงกับของแม่ฮันนี่ ฝันว่ามีปู่ให้กุญแจมาอีกอีกดอกหนึ่งเป็นสีแดง ลูกสีแดงแม่สีแดงไปเสียบ
ค่ะ
คือบ้านเลขที่ห้าสอง
ค่ะ
แต่ก็บ่ได้เน้นบ้านเลขที่เพราะว่าบ้านเลขที่ตัวนั้นออกหาสองก็ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นเอาของขึ้นเฮือนให้หาสองก็ได้
อืม
ค่ะ
มาเจ็ดสามตัวนี้ก็ฝันว่าปู่มันเลยบอกว่าตรงนี้เจ็ดพอดีว่าหลักเจ็ดเรามาแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ไปได้ตรงแม่ฮันนี่อีก
ย้ำตัวเลขอีก
ก็เลยย้ำใช่ค่ะ ก็เลยเน้นเจ็ดสาม
อืม
เพราะว่าเจ็ดมาหลักอยู่แล้ว
แล้ววันนี้
งวดนี้
ตัวไหนเนาะ
งวดนี้ที่ว่า อ่ะเต้นเต้น
รออยู่ค่ะ รออยู่
FC
งวด
ค่ะ
ตื่นเต้นรอเนาะ
งวดนี้งวดนี้ฝันเห็นไข่ไก่บ้านสองลูก
ไข่
อ่ะ
ไข่ไก่สองลูก
ไก่
ว่า
ใช่ค่ะ ตอนแรกในคืนเดียวเนี่ยแหละค่ะฝันว่าไปเอาบุญ
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดงานบุญกันเขาไปทงเทิงเต็มเลยเขาไปเอาบุญน้ำเพลินรอบสองคือมาสั่งกับข้าว สั่งกับข้าวเสร็จปุ๊บมองเห็นไข่ไก่สองลูกซ้ำนั่นแหละค่ะ
โอ้พี่น้องแอดเข้าใจแล้ว
ไอตีมาจากไหนล่ะครับ
ใช่ค่ะ
แม่ตีผมเนี่ยครับ
ไข่ไก่สองลูก ไข่ไก่สองลูกไข่ไก่ไข่
พี่น้องลองตี
ลอง
เป็ด
เบิ่ง
ตีเบิ้งค่ะลอง
ไข่
อืม
ตีเบิ้ง
เป็ดเป็นแปดศูนย์ไข่ไก่
ห้า
ปกติแม่ตีเป็นตัวใดแม่
เป็นเก้าสองสองลูกเก้าศูนย์สอง
ไก่เป็นเก้าไข่นี่เป็น
ใช่ค่ะ
ไข่ไข่
สองเนาะ
ก็เป็นเก้าสอง
ใช่ค่ะเก้าสอง
ไข่ไข่ไก่บ่
ค่ะ
อ่าน
เก้าสอง
สอง
ก็ตรงกับที่
เก้าสอง
ฮะ
ศูนย์
ปู่เขียนไงเมื่อกี้ ปู่เขียนเก้า
ไข่เป็ด
งวดงวดที่แล้วไข่
สอง
ตอนนี้ไข่ไก่
เป็ดแปดศูนย์ตอนนี้ไข่ไก่สองลูกค่ะ
ไข่ไก่อืม
ครับผม
ไก่ก็เป็นเก้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ได้ทุกงวดแล้วค่ะพักหลังมานี้ได้ได้
สองลูกด้วย
แต่ว่าก็ต้อง
ทุกงวด
ได้หลายงวดติดกระปุก
รอไปย่ำ
เป็น
ค่ะล้อไปย่ำตรงแม่เพิ่นสิคือกัน
ครับ
อืม
บอค่ะคือกันก็คือได้เลยค่ะ
โชคดีมากี่งวดติดแล้วคะ
โอ้หลายงวด
ทุกงวดเลยเนาะอ๋อ
เป็นซิปเลยแม่นบ่
เกือบทุกงวดตั้งแต่ปีใหม่เลยค่ะ
อ๋อ
นับไม่ถ้วน
ใช่ค่ะ
ไปหลวงปู่สวงก็ถูกนะ
ใช่ค่ะ
ถูกตลอดเลยนะ
แต่ละงวดนี่ขอโทษทีถามลงทุนเยอะไหม
ก็ก็ก็ไม่เยอะนะคะ
เหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางเทื่อเฮาซื้อหลาย
อ่าผู้ใดเอิ้นข่อยเนาะพี่น้องเดี๋ยว
ก็จะไม่ได้ก็ได้
จ้ะ
อืม
เด้อค่ะ
ค่ะ
บางเทื่อเฮาบางเทื่อเพิ่นก็บอกว่าเอาไปก็ทำบุญเดินทางค่าใช้จ่ายนั่นนู่นนี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
มากกว่าค่ะ อย่างอื่นคือบ่ได้ขึ้นหยังหลาย
อืม ค่ะ
เพราะ
เพราะว่า
ครับ
ว่าเฮาก็ไปศรัทธาของเฮาอยู่แล้วเราไปทางนี้อยู่แล้วอะนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเพิ่นมา
งวดนี้ก็ให้
แม่นอยู่ค่ะเห็น
หาแล้ว
โชคดี
แม้
เห็นเห็น
แม่
ถึงถึงบ่ถูกถึงบ่ถูกหวยเฮาก็ไปของเฮาจั่งซี้
ตลอด
ปฏิบัติของเฮาแบบนี้นะคะ
อยู่แล้วใช่ค่ะ
สายบุญเนาะ
เราสายเดินทางเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เป็นสายบุญเนาะค่ะ
เก้าสอง
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วความฝัน
เนาะค่ะเนาะเก้าสอง
920ป่ะครับหรือว่า 92
เก้าสองศูนย์เนาะ
อัน
ไข่ไก่ไข่ไก่สองฟองหา
มันมันก็ใช่ค่ะไข่ไก่
FC
ก็เก้าสอง
92 92
ใช่
หรือ
นะครับ
เก้า
ว่าจะเอา
สอง
เป็น
ไข่
เป็นศูนย์ก็ได้
เป็นสองศูนย์ก็ได้
ไปอีกเป็นศูนย์
เป็นสองศูนย์ก็ได้เนาะ
สองศูนย์ก็ได้เก้าสองก็ได้มีแค่สองตัว
เก้าสองศูนย์
9220
เนี่ยแหละค่ะ
แต่จะไปย้ำให้ชัดๆก็คือ
ขอคุณแม่โชคดีเด้อครับเด้อ
ใช่
วันที่ไปแก้บนแม่ฮันนี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รอติดตามได้เลยนะคะ
เดี๋ยวรอติดตามไม่แน่ถ้าทีมงานไม่ได้ไปเดี๋ยวอาจจะเป็นโทรเนาะ
เดี๋ยวเขียนเลขกันพี่น้อง
ค่ะ
คันเวลาบ่ตรงกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
092 ก็ได้เนาะค่ะ คือซับอยู่ในนั้นเท่ากับตัด
ได้ค่ะ
0220 9229 เนาะ
อันอันนี้มันเป็นไก่บ้านไข่ไก่บ้านมันลักษณะกลมมากเลยค่ะ
อืม
อ๋อ
มันนูนนิดเดียวมันบ่มันบ่คือไก่ที่เพิ่นเลี้ยงออกมาแม่นบ่ค่ะ
กลม
มันจะกลมๆสวยงามอะค่ะ
ค่ะ มันก็เป็นนั่นเห็นไหมกลมๆมันก็ต้องเป็นศูนย์
สามตัวนี้เก้าสองศูนย์เหรอคะเก้าสอง
คะ เก้าสองศูนย์ถ้าสามตัวเก้าสองศูนย์ถ้าสองตัวคือฟันโดนเก้าสอง
กลมกลม
มา
เก้าสองอ๋อ
ว่าสิว่าฟันกับฟันแล้วนะคะฟันธงแล้ว
อ่า
หมดหรือยังมีตัวไหน
ฟันธงก็คือเก้าสอง
พอแล้วค่ะหมดแล้ว
โอเค
หมดแล้ว เอาแค่นี้เลยเปล่า
มันมันใจกันนี่แหละค่ะ
เอาแค่นี้นะคะท่านผู้ชม
มั่นใจ
เพราะว่าตามความฝันทุก
ไม่
เดี๋ยว
งวด
อย่าให้
เดี๋ยวเขียน
นะคะคือคือไม่เคย
ไม่เคยพลาด
เขียนนะ
พลาด
โอ้โห
ใช่ค่ะ แต่แต่งวดเนี่ยก็ลองลองเบิ่ง
ลองเบิ่งนะเป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะ
เขียนซื้อคนว่าจะได้
ค่ะ
หึเจ๊
อุ๊ย
ว่าจะได้เพื่อน
ไม่เจ๊ก็ได้เอา
เจ๊
น้องแม่ ชื่อจะได้ก็ค่ะ
แม่ชื่อชื่อไง
ให้เขียนว่าจะได้
เพิ่นชื่อก้อยแต่ว่า
แม่กอยเนาะ
ไอ้แม่บ้านปู่ผาแดงก็ได้
เออ อ่า
อ๋อ
เจ๊ก้อยก็ได้เนาะอืม
ฮะ
แม่บ้านปู่ผาแดงก็ได้ เพราะว่าเราก็ต้องแฝงปู่ผาแดงเข้าไป
อ่ะเนี่ยฮะเจ๊เอา อืม
มันจั่งค่อยจะ
เจ๊ก้อยเราฟันดีเราล่ำสวยด้วย
แบ่งปันกันไปเนาะค่ะเนาะ
จ้าแม่นเผื่อมี
จ้ะ
ใช่ค่ะ
โชคเนาะ
มีชมมีลาบเนาะ
มีโชคค่ะ
โอ้นี่เดี๋ยวประกาศ
เอ้อ
ฝันฝันแม่นด้วย
เจ๊
ถามเอาแต่ของโง่
นะ
ให้จะได้ละเนาะ
จ้ะอ่ะสาธุสาธุนะครับ
ใจเย็นๆเด้อพี่น้องข่อยฮ้อนๆไง ไปรักประกาศเขาเจ้ามาพี่น้องจะได้กับกดไลค์นะ
โอเค
เขียนแม่
พี่พันธุ์
ครับนะอ่ะโอเคครับนี่
เขียนแม่เด็ก
เอาด้วยกัน
เนาะเอาด้วยกัน
ๆจ้า
ขอบคุณนะคะ
เด้อจ้ะ
ค่ะขอบคุณ
อืม
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโชคๆมั่นๆเนาะจ้ะเนาะ
สวัสดีครับเจครับ
ค่ะทุกคน
ฮะ
ค่ะ
ค่ะทุกคนทุกคนนะคะ
นี่เลยครับ
จ้า
อ๋อ เอาอีหยังทะเบียนรถก็เดี๋ยวมาดิ
เก้าสองศูนย์ แล้วก็เก้าสองอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะเนาะครับ
อันนี้นะ
ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุ